บ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ วันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ขอพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่หงษ์นะครับ หลวงปู่หงษ์นะครับ นี่ก็คือเหรียญรุ่นเจริญพรล่างนะครับ วันนี้เป็นเหรียญเต็มองค์นะครับ โอ้โหนะ สวยๆนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็แท้ดูง่ายนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะมียันต์เกราะเพชรนะครับ ผมได้ทำข้อมูลฉบับเต็มไว้แล้ว อันนี้ก็คือเอามาให้ส่อง เอามาให้ชมนะ พอดีเพิ่งได้มานะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็เช่าหากันนะครับ ยังไม่ข้ามพันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ยังอยู่ที่หลักร้อยปลายๆนะครับ ยังไม่ข้ามพันนะ ก็ท่านใดสนใจเช่าบูชาก็ติดต่อมาได้นะครับ โอ้โห แดงๆเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหนะ สภาพนะครับ นี่สวยๆนะครับ ยันต์เกราะเพชรนะครับ กลับร้ายให้เป็นดีนะครับ กลับสิ่งไม่ดีให้เป็นสิ่งที่ดีนี่นะครับ ผมยันต์หลวงปู่หงษ์นะ ปี 2556 นะครับ สุสานทุ่งมน